ว้าว เสร็จแล้ว ว้าว อุ๋มของเขางามบ่ งามแล้วของเขาล่ะ งามคือกันอุ๋ม กะซั้นเฮาส่งเข้าประกวดเลยเนาะ โอเค เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมระบายสี เพื่อลุ้นรับของรางวัลเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า และอีกมากมายได้ที่เพจ Tipco Health Society เพื่อนๆก็อย่าลืมพากันเข้ามาร่วมกิจกรรม เพื่อลุ้นรับของรางวัลคือจั่งน้องอุ๋มอิ๋มเด้อจ้า น้ำผลไม้แท้ Tipco Super kid อร่อยดีมีประโยชน์ มีวิตามินซีสูง บ๊ายบาย ว้าว นี่งามงาม